คลิปนี้ขอตอบชัดๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ถามเข้ามาว่าสรุปแล้วเงิน700-800ที่เข้าบัตร คนจนนะฮะรวมถึงเงินที่เข้าบัตรประชาชนเดือนละ200กว่าบาทเนี่ยจะมีการแจกต่อเดือนหน้าหรือไม่ แล้วจะหมดสิทธิ์วันไหน คลิปนี้ตอบชัดให้หายข้องใจครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจเราชนะนะครับสตังค์ขอเริ่มจากเงิน700-800ของพี่น้องบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเดือนหน้า1มกราคมเงินจะเข้า200และ300บาทเหมือนเดิมจนกว่ารัฐบาลนะครับจะมีการประกาศในการใช้งานบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งจะใช้ในบัตรประชาชนดังนั้นแล้วนะครับเดือนหน้าเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับเงิน700-800หากคุณใช้ไม่หมดภายในวันที่31ธันวาคมนี้จะตัดสิทธิ์ทันทีนะครับและเดือนหน้าก็เข้าแบบปกติส่วนพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มบัตรประชาชนเราได้รับเงินเดือนละ200เนี่ยเหมือนกันครับไม่มีการแจกต่อเดือนหน้าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายสิ้นสุดวันที่31ธันวาคมต่อจากนั้นเมื่อวันที่1มกราคมเป็นต้นไปจะไม่มีเงินเข้าบัตรประชาชนอีกแล้วนะครับจนกว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและคุณได้สิทธิ์เงินถึงจะเข้าบัตรประชาชนแทนนั่นเองครับและนี่ก็คือคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับสตังค์ตอบให้แล้วใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้สตังค์จะนำคำถามของคุณไปหาคำตอบจากทางหน่วยงานรัฐและมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ให้หายข้องใจอย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งนะครับสตังค์จะส่งข่าวจริงถึงหน้าจอคุณกดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ